ณะนี้ฉันอยู่ในโรงงานผลิตขนมใส่ไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ สาวมฤดีสวัสดีจ้า คนนี้เป็นยายฉันเองหญิงอยู่แผนกเฮ็ดใบตอง หลังจากซื้อใบตองมายายก็จะเอามาฉีกๆแล้วก็มาตัดมนๆ เสร็จทำความสะอาด รอใช้งานได้เลย มาฮอดก็มาห่อห่อด้วยความรวดเร็วแล้วก็ชำนาญจ้า สักพักหนึ่งอ้ายก็เอากาแฟมาส่ง หน้าก็สิตึงๆแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้สิไปส่งลูกเข้าค่ายรอดอสองคืนสามวัน ก็สิบ่ทรงซุนๆมาตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วบ่จ้า เอากาแฟมาให้ฉันก็เลยตึงมาปานหยัง มื้อเช้าฉันฮอดบ่ได้กินกาแฟจ้ะ ฟ้าวหลายตื่นสวยนำ หลังจากอ้ายไปแล้วฉันก็หันมาหน้างานจ้ะ แผนกตักก็ตัก แผนกห่อก็ห่อ เราก็ทำไปด้วยความชำนาญการแล้วก็รวดเร็ว ภายในสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วจ้า กลับเข้ามาบ้านก็จะมาแวะเก็บใบโหระพาก่อน เพราะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเมนูที่เขาแชร์มาใน Facebook หลายๆนั่นล่ะเป็นพันๆแชร์เลยเดะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลคิดอยากนำเขาจ้ะ ก็จะมาเด็ดไปสิหลายเติบแหน่ เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดกิน ใบโหระพาคันบ่ได้เด็ดมันก็บ่ค่อยป่งจ้า อ่อนกำลังกินเลยจ้ะ ก็ซื้อไก่มาก็จักเป็นเมนูอิหยังจำฮอดชื่อก็บ่ได้ ซื้อส่วนบนมันมาแบบนี้ก็สิเอามาหั่นออกเป็นสามส่วนนะจ๊ะ สับๆแบบนี้จ้า เสร็จแล้วก็สิเอาไปล้างเตรียมไว้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็สิเอาพริกแห้งกับกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง โขลกๆๆให้มันละเอียดจ้ะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้มันร้อนร้อน แบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็สิเอาพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้นั่นล่ะ เอาไปผัดในน้ำมันให้มันหอมหอม แล้วก็สิเอาน้ำล้างครกที่ว่าเราล้างแล้วเทลงไปมันสิได้แซ่บนัว สูตรนี้ก็สิเพิ่มพริกเผาลงไปนำจ้า ในสูตรเขาก็บ่มีหรอกแต่ฉันก็สิแหวกออกมาแหน่จักหน่อย หลังจากนั้นก็สิเติมไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนั่นล่ะจ้ะ ลงไป เอาไปผัดผัดให้มันเข้าเนื้อกันเลยเด้อจ้ะ เติมน้ำไปสักหน่อยหนึ่งกะว่าสิเฮ็ดให้ไก่สุกก็ปิดฝาหม้อไว้จ้า สักพักหนึ่งเปิดเบิ่งมันสุกแล้วเราก็เติมเครื่องปรุงรส รสดี น้ำปลา ผงนัว น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาบ่ต้องใส่เด้อ ผัดผัดแล้วก็คลุกคลิกแบบนี้ เราก็โรยใบโหระพาที่เราเก็บมาล้างเรียบร้อยแล้วใส่จ้ะ ก็สิเอาให้น้ำมันหวดจักหน่อยแหน่ คือหอมมากตลบอบอวนแม่หญิง จำฮอดชื่อเมนูก็บ่ได้ หน้าตาก็ประมาณนี้ล่ะหญิง เธอรู้จักชื่อบ่บอกฉันแหน่ แต่ว่าชิมแล้วรสชาติใช้ได้อร่อยมากจ้า ฉันเห็นมันน่ากินก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งก็ประสบผลสำเร็จจ้ะ หอมน่ากิน รสชาติเผ็ดจัดจ้าน รสจัดเลยจ้ะ ก็สิออกไปกินข้าวกันนอกบ้านคือเก่า อ้ายก็สิเป็นผู้ชิมก่อนจ้า เพิ่นก็ว่าฝีมือเพิ่นน่ะแซ่บคัก บักน้องนี่ก็สิกินข้าวกับไก่ทอดจ้ะ แบ่งทอดให้ห้าน่องจ้ะ เพราะว่าเธอกินนำบ่ได้มันเผ็ดน่ะนะ หลังจากกินข้าวกันแล้วอ้ายก็สิเฮ็ดงานผู้เดียวเด้จ้า แต่ว่าก็สิเฮ็ดเพื่อฉันนำคูณสองไปเลย เพราะว่าฉันไปรับงานนอกไว้ มาเป็นวิทยากรสอนเพิ่นเฮ็ดอาชีพจ้ะ สกรที่ให้โอกาสขอบคุณมากนะคะ ได้ทั้งรายได้เพิ่ม ได้ทั้งได้มอบความรู้ให้แก่ อ่า ชุมชนจ้ะ ฉันอยู่ที่หมู่ หมู่บ้านบูสูงจ้ะ อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ประมาณนี้ล่ะ ฉันจำได้ เพิ่นก็มาเรียนรู้อาชีพกับฉันจ้า ก็มีแต่วัยรุ่นนะจ้ะ จำดีอยู่ดอก เฮ็ดหน้าก็แต่งหน้างามงาม ใช้เวลาในการสอนอาชีพนี้อยู่ประมาณครึ่งวันจ้ะ หลังจากกินข้าวมาก็เปิดมาทั้งปีโลดเด้จ้ะ อ้ายก็สิเป็นคนนัวอยู่ผู้เดียวล่ะจ้า แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเพื่อฉันอีก เพราะว่าฉันเสร็จงานจากตรงนี้แล้ว ฉันก็สิกลับไปออกตลาดนัดคือเก่า ขอบคุณป้าเจี๊ยบนะคะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ ถ้าชอบคลิปเล่าเรื่องของฉัน ฉันก็ฝากพวกเธอกดไลค์กดแชร์กดติดตามฉันไว้ในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า